ก็สำหรับวันนี้นะครับผมมีรายการของยูโรปาลีก4คู่ด้วยกันนะครับที่จะนำมาเสนอให้กับ FC ทางหน้าคลิปได้มาติดตามกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเมื่อคืนของเรานะครับต้องบอกว่าผลงานยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก8คู่ใครได้ดูคลิปกันบ้างไปดูคลิปที่ปักหมุดล่าสุดกันได้นะครับ8คู่สรุปว่าพลาดไปแค่คู่เดียวนะครับพลาดคู่แมนซิตี้ไปแต่อีก7คู่มาตามนัดนะครับแสดงความยินดีกับพี่น้อง FC ทุกคนด้วยรวมถึงนะครับ FC ที่ติดตามในครอบครัวแจ็คอินไซด์ครับไม่ว่าจะเป็นคู่ VIP ทีมเน้นชุดโครงการ3และสายบอลสดสูงแรกเมื่อคืนของเราก็หวานฉ่ำกันไปนะครับก็แสดงความยินดีด้วยครับก็วันนี้นะครับในช่องนี้เราจะไม่มีไลฟ์สดนะครับจนถึงวันที่8เลยนะครับเนื่องจากว่า โดนละเมิดนะครับโดนละเมิดไป3วันนะครับก็จะกลับมาได้ไลฟ์อีกทีคือวันที่9นะครับหลังจากนี้ผมฝากไปติดตามในช่องสำรองกันด้วยแล้วกันนะครับแจ็คอินไซด์ไทยลีกทีหนึ่งนะครับเข้าไปติดตามกันได้วันนี้เรามีนัดเจอกันเหมือนเดิมนะครับ5โมงเย็นแล้วก็รวมถึงทางหน้าแฟนเพจแจ็คอินไซด์ครับ วันนี้นะครับยูโรปาลีก4คู่นะครับก็เดี๋ยวผมบอกไปเลยแล้วกันนะครับว่าข้อมูลเนี่ยก่อนหน้านี้ผมก็ได้วิเคราะห์ให้ทางหน้าไลฟ์สดในช่วงบ่ายไปแล้วนะครับก็4คู่วันนี้ครับของยูโรปาลีกที่ชอบนะครับก็คู่แรกนะครับผมชอบไปที่เวสต์แฮมนะครับคู่ที่2เนี่ยชอบไปที่กลาสโกเรนเจอร์นะครับคู่ที่3ชอบไปที่โอลิมปิกอสและคู่ที่4ชอบไปที่เลเวอร์คูเซนครับก็ฝากติดตามด้วยใน4คู่นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว5โมงเย็นเราเจอกันอีกนะครับเดี๋ยวจะมาดูคู่อื่นเพิ่มเติมให้ส่วนใครอยากจะเข้ามาตามมากกว่าหน้าคลิปหน้าไลฟ์สดนะครับสามารถร่วมครอบครัวเด็กผมจะอินไซด์ทางเข้าที่หน้าช่องและที่สำคัญครับมีบอลให้ดูทุกลีกทุกคู่ดูฟรีจนจบฤดูกาลด้วยนะครับห้ามพลาดเลยนะครับเดี๋ยวยังไงครับ5โมงเย็นเรามาเจอกันและก็ในรอบดึกเรายังมีไลฟ์สดด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องสำรองกันไว้ด้วยครับสวัสดีครับ